หรือว่าแขนเราแบบนี้ก็ฉีดพ่นได้นะครับ เนี่ยครับ กลิ่นหอมระเหยหรือว่ากลิ่นสเปรย์ครับ มันจะไปไล่ยุงนะครับ เวลายุงเข้ามากัดเรานะครับ หรือว่าแบบนี้ครับ มันก็จะไม่เข้ามาใกล้ เราอีกเลยนะครับ นี่ครับ เราทำอย่างนี้ครับ เนี่ยมาลูบแขนของเราครับ ลูบแขนแบบนี้ครับ ยุงก็จะไม่มาตอม เพราะว่ามันได้กลิ่นนะครับ ได้กลิ่นหอมระเหยเลยของใบสะระแหน่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่ยุงครับ ไล่ยุงยังไงครับ ให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับ ส่วนมากแล้วยุงก็จะมาช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนนะครับ ไม่ว่าฤดูไหนก็จะมียุงนะครับ ถ้าเราไม่ไล่ออกหรือว่ากำจัดนะครับ มันก็จะ มาบ้านเรือนของเราเยอะมากเลยครับขึ้นนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนครับเพราะว่าเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ สเปรย์ครับ สเปรย์น้ำยาไล่ยุงครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เพียงเราใช้สิ่งนี้ครับ คุณผู้ชมคงมีนะครับ บ้านคุณผู้ชมครับแบบนี้ครับ ใบสะระแหน่ครับ ใบสะระแหน่นี่ก็จะมีกลิ่นฉุนนะครับ หรือว่าจะมีสารระเหยชนิดหนึ่งครับ ยุงก็จะไม่ชอบนะครับ เวลายุงได้กลิ่นมันก็จะหนีไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ การทำน้ำยานี้จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำสเปรย์หรือว่าการทำน้ำยาไล่ยุงกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ใบสะระแหน่ครับ ใบสะระแหน่ก็จะมีกลิ่นแรงนะครับ ยุงจะไม่ชอบนะครับ แบบนี้ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่ให้กลิ่นหอม แต่กลิ่นหอมๆของมันเนี่ยครับ ของใบสะระแหน่เนี่ยครับ มันไม่ค่อยถูกกับยุงนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำน้ำยาสเปรย์ ไล่ยุงด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราหาโถขวดครับ นี่ครับ โถแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรา เด็ดครับ เด็ดแบบนี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะทำการหมักครับ หมักทำน้ำยาของเราครับ น้ำยาไล่ยุงครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้อย่างนี้นะครับ เราจะใส่แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยนะครับนี่ครับ เวลาเราฉีดพ่นโดนแขนอะไรของเราครับ จะไม่แสบร้อนนะครับ ให้เราใช้น้ำยาแบบนี้ครับแอลกอฮอล์ 76% นะครับ ทำการเทลงไปเลยครับ เราจะเทลงไปครับ ให้มันล้นสะระแหน่มานิดนึงครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราทำการปิดฝาครับ เสร็จแล้วให้เรา ทำอย่างนี้ครับ ทิ้งไว้นะครับ1คืนนะครับ เสร็จแล้วเราจะกรองมาเอาแต่น้ำครับ กรองเอาแต่น้ำหรือว่าน้ำสเปรย์ด้านในครับ น้ำยาของเราด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับ เราทิ้งไว้เลยครับ ส่วนที่เหลือครับเนี่ย ใบแบบนี้ครับ ใบแบบนี้ครับเราก็อย่าทิ้งนะครับ นี่ครับ เราทำอย่างนี้ครับ เนี่ยมาลูบแขนของเราครับ ลูบแขนแบบนี้ครับ ยุงก็จะไม่มาตอม เพราะว่ามันได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นหอมระเหยเลยของใบสะระแหน่ครับมันก็จะไม่เข้ามาใกล้ ตัวเราอีกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยและไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะครับนี่ครับ จะเป็นอันตรายต่อยุงอย่างเดียวครับ เพราะว่ายุงไม่ชอบกลิ่นครับ นี่นะครับเคล็ดลับดีๆครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราหมักครบ1คืนแล้วครับ น้ำยาไล่ยุงของเราก็จะเปลี่ยนสีครับเนี่ย เสร็จแล้วให้เราใส่ใน ตัวนี้ครับสเปรย์แบบนี้ครับ ที่ฉีดสเปรย์แบบนี้ครับ ให้เราเทใส่เลยครับ แล้วให้เราปิดฝาครับ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นครับ ตรงที่มียุงได้เลยนะครับแบบนี้ครับ หรือว่าแขนเราแบบนี้ก็ฉีดพ่นได้นะครับ เนี่ย ครับ กลิ่นหอมระเหยหรือว่ากลิ่นสเปรย์ครับ มันจะไปไล่ยุงนะครับ เวลายุงเข้ามากัดเรานะครับ หรือว่าแบบนี้ครับ มันก็จะไม่เข้ามาใกล้เราอีกเลยนะครับ และยังไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับ แต่เวลาฉีดนะครับ เวลาฉีดพ่นนะครับ อย่าฉีดใกล้ตา หรือว่าจมูกนะครับ อาจทำให้เคืองตาหรือว่าตาอักเสบได้นะครับ เราควรฉีดพ่นตรงช่วงแขนหรือว่าขาแค่นั้นนะครับ ส่วนขวดน้ำแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราตัดครับ ให้เราตัดได้จะเป็นแบบนี้นะครับ 2 ขวดครับ เสร็จแล้วให้เราตักน้ำยาของเราใส่เลยครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรานำนี่ครับซีลยางแบบนี้ครับ ทับลงไปครับ ครับให้เราทำแบบนี้ครับ จะหุ้มไว้แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อีกงานหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยครับ อีกงานก็ทำเหมือนกันก็คือแบบนี้เลยครับ ครับหุ้มไว้แบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำการเจาะรูครับ เราเจาะทำไมครับคุณผู้ชมครับ เจาะเพื่อให้กลิ่นสเปรย์ของเราออกมานะครับ เวลากลิ่นสเปรย์ออกมานะครับ มันก็จะมาไล่ยุงนะครับ เวลามันระเหยออกมา มันจะระเหยทีละนิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดนะครับ เวลาเราไปวางไว้นะครับ มันก็จะระเหยไวนะครับ เราก็ทำวิธีนี้ครับ ให้มันระเหยช้านะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เรานำไปวางเลยครับ ตรงห้องรับแขกหรือว่าห้องนอนก็ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้องนั่งเล่นของเราครับ ตรงที่มียุงหรือว่ามุมอับนะครับ เราก็สามารถนำสเปรย์นี้ไปฉีดพ่น ส่วนตัวนี้เราก็นำไปวางครับ ไปเลยครับ ไปวางด้วยกันเลยนะครับ นี่เลยครับ เราวางไว้ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ตามมุมนั่งเล่นครับ ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องดูโทรทัศน์ของเรานะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลยนะครับ หรืออีกที่หนึ่งก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ จะเป็นตู้แบบนี้ก็วางได้หมดนะครับ เวลายุงได้กลิ่นนะครับ มันก็จะหนีไปนะครับ มันก็จะไม่เข้าใกล้ ตรงที่เรานั่งอีกต่อไปนะครับ ส่วนสเปรย์ครับ ตรงไหนมียุงเราก็ฉีดได้หมดนะครับ เนี่ยฉีดได้หมดเลยครับ เวลามันได้กลิ่นนะครับ มันก็จะหนีไปครับ แบบนี้เลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆครับ การทำสเปรย์ไล่ยุงครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ คุณผู้ชมครับ สเปรย์ไล่ยุงแบบนี้ครับ มีกลิ่นฉุนของสะระแหน่ครับ สารระเหย ยุงไม่ชอบอยู่แล้วครับแบบนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหายังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ใต้คลิปก็มาถามหรือว่ามาสอบถามได้นะครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำน้ำยาไล่ยุงหรือว่าสเปรย์ไล่ยุงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ